สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Java Thailand นะครับ ตัววิดีโอนี้ผมก็จะพาเขียนโปรแกรม Android เหมือนเดิมนะครับ เพื่อ Hello World นะครับ เรามาดูว่าเราจะเขียน Hello World กันได้ยังไงนะครับ ง่ายมากครับ เปิด Eclipse ขึ้นมาก่อน ครับ ง่ายๆเลยนะครับ ผมจะไปแบบช้าๆ ทีละสเต็ปนะครับ เริ่มต้นเนาะ เราก็มาที่หน้าจอนี้นะครับ Hello Android อยู่ตรงนี้ โปรเจกต์ที่เราสร้างก่อนหน้านี้นะครับ อ่า พอเราเปิดเนี่ยจะพบว่ามีโฟลเดอร์มากมายนะครับ แล้วก็มีไฟล์อยู่ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดข้างในเราค่อยค่อยว่ากันนะครับ ไฟล์จะประกอบไปด้วย เอส อาร์ ซี นะครับ ซึ่งเก็บ source code ก็จะเป็นโค้ด Java นะครับในนี้ เนี่ยอาจจะมีโค้ดที่เราอ่านลำบากอยู่นิดนึงครับในช่วงแรกก็จะลำบาก เดี๋ยวผมจัดระเบียบหน้าจอผมนิดนึง มันน่ารำคาญ คอนโซลนะครับ Problem ก็ด้วย Javadoc ก็ด้วย มาอยู่นี่ซะ Declaration ก็ด้วยนะครับ แล้วก็พับเก็บมันไป แล้วก็จัดพาเลตออกมาสักหน่อย ยืดสักนิด จึงอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขอจัดนิดนึงโอเคนะครับ จัดระเบียบให้ลงตัว อันนี้จะเป็น Java Code นะครับ ก็ไม่อธิบายเยอะครับ เพราะว่าตัวอย่างนี้เราจะแค่เขียน Hello World ก็พอ หลักๆนะครับ ไปที่ จะมี Resource อยู่ตรงนี้นะครับ res แล้วก็มี Layout นะครับ Activity Main อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นหน้าต่าง เดี๋ยวซูมสักหน่อย นี่นะครับ Hello World อันนี้เป็น default ที่เขาตั้งมาให้เรานะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนข้อความเปลี่ยนอะไรได้นะครับ ขยับนิดนึง สามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ กดตรงจุดๆๆด้านขวามือ ครับ อยู่ใน string hello world ตรงนี้ เราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ สร้าง string ใหม่ขึ้นมานะครับ hello android นะครับ ข้อความก็ hello android อันนี้ก็ตั้งชื่อ string hello android แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดโอเค จากนั้นก็เลือกนะครับ เลือกข้อความ เราเลือกตัวใหม่ที่เราสร้างมาเมื่อกี้นะครับ สังเกตข้างล่างนะครับ จะเป็น at string slash hello android นะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมา กดโอเคไป ครับ ข้อความก็จะเปลี่ยนไป อันนี้เป็น property นะครับ สามารถปรับแต่งได้เยอะแยะ ครับ ยืดอะไรก็ได้นะครับ ยืดหน้าต่าง จะมีการปรับ ตามต้องการนะครับ ข้างบนเราก็เปลี่ยน เปลี่ยนได้นะครับ โอเค เราเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เซฟ ทำการเซฟแล้วก็รันนะครับ รันก็เครื่องหมายเขียวๆด้านบน รันตัว Hello Android ของเรานะครับ แล้วก็รอ Virtual Device นะครับ เรียกว่า เอ วี ดี ตัวย่อมัน นานนะครับ ระหว่างที่รันเนี่ยเราก็มาดูองค์ประกอบต่างๆนะครับ ก็ในส่วนนี้เรียกว่า Palette ก็คือ Component ที่เราสามารถจะนำไปวางได้ หรือว่า Create ขึ้นมาบนหน้าจอได้นะครับ ก็มีกลุ่มที่เป็น Layout ต่างๆ กลุ่มที่เป็น Composite คือการนำมาประกอบกันนะครับ กลุ่ม Form Widget อยู่นี่ Button Text ต่างๆนะครับ Time Date ก็อยู่นี่นะครับ Image Media อยู่นี่ ออกมาแล้วนะครับ Android เรา รันนานนิดนึงก็จะเป็นหน้าจอเล็กๆ เพราะผมเลือกหน้าจอแค่ไม่กี่นิ้วเองนะครับ อันเล็กๆ ก็มาแล้วนะครับ Hello Android ของเรา ใช้เวลารอนิดนึง อันนี้เป็นตัวที่เราเขียนขึ้นมาเมื่อกี้ที่เราไปแก้โค้ดนิดเดียวนะครับ ไม่ได้แก้โค้ดโดยตรง แต่ว่าแก้ผ่าน tool ซึ่งเดี๋ยวข้างในเนี่ยเขาจะแก้โค้ดให้เรานะครับ เรามาดูกันว่าเป็นยังไง ข้างในเนี่ยจะเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แอล วิธีดูก็ด้านล่างนะครับ จะมีประกอบด้วย Layout ก็คือตัว Design User Interface แล้วก็ตัวที่เป็นโค้ดเต็มๆตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนข้อมูลโค้ดข้างในได้ ก็วิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับ Hello เฉยๆ เดี๋ยววิดีโอถัดไปจะเริ่มมีการรับค่าเบื้องต้น